ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีเทคนิคดีจะมาสอนกันนะครับ อาจจะเป็นเทคนิคการเพิ่มนะครับคอมเมนต์ของวิดีโอ TikTok นะครับแล้วคนที่มีคอมเมนต์น้อยนะครับต้องการเพิ่มคอมเมนต์เพื่อโปรโมทนะครับคลิปวิดีโอนะครับดันคลิปวิดีโอขึ้นฟีดกันก็สามารถเพิ่มตามผมกันได้เลยครับอ่าสวัสดิการนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้ก่อนเลยนะครับบริการเข้ามาก็สามารถคลิกเข้ามาหรือที่ข้างล่างคลิปนี้กันได้ อ่าการวางลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับอ่าพอเข้ามากันแล้วนะครับอ่าก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ อ่าเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เค Social กันมาแล้วจะเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการเพิ่มยอดโซเชียลกันนะครับแล้วตัวนี้เขาจะเรานะครับลงชื่อเข้าใช้กันนะครับ คนที่มีบัตรสมาชิกกันอยู่แล้วนะครับ สามารถกดลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ไปได้นะครับส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับ ก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับ เข้าไปที่สมัครใช้งานด้านบนขวามือได้เลยนะครับ เอาวิธีการสมัครใช้งานนะครับ ก็ง่ายๆก็ใส่ชื่อใช้งานลงไปอีเมลนะครับสอข้อมูลนี้ใส่ข้อมูลกันไปเรียบร้อยนะครับสร้างมาขึ้นมา แล้วก็อย่าพลาดอีกครั้ง และอย่าลืมนะครับ ติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยนะครับ เพื่อยืนยันนะครับว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ หรือว่าบอทนะครับ แล้วกดสมัครใช้งานกันไปได้นะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานที่ Google นะครับ สามารถกดตรงนี้ไปเพื่อสมัครใช้งานที่ Google กันไปได้เลย อาการสมัครที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็ชื่อใช้ และก็รหัสผ่านการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ส่วนคนที่สมัครใช้งานที่ Google ไปแล้วกดลงชื่อใช้งานที่ Google ตรงนี้กันไปได้เลย กดลงชื่อใช้งานมานะครับ อ่ะกดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับ หรือเข้ามาสู่เว็บไซต์เคมขีโซเชียลกันแล้วตอนนี้เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับ อาจจะมีทั้ง Facebook Instagram นะครับ YouTube TikTok Twitter แล้วก็อื่นๆนะครับ อีกมากมายเลยให้กับเราเลือกใช้กัน ผมจะได้ใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นะครับ กดเลือกที่ TikTok นี้เลยนะครับ อ่าหมวดหมู่นี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราเลือกใช้กันหลายหมวดหมู่กันเลยก็สามารถเลื่อนดูนะครับเลือกใช้งานหมวดหมู่กันได้นะครับ ตัวนี้ผมจะได้ใช้หมวดหมู่ตัวนี้เลยนะครับ ความความคิดเห็นทั่วโลกตัวนี้เลยนะครับ และบริการตัวนี้จะเป็นบริการที่เราเลือกใช้กันผมจะใช้บริการอันแรกเลยนะครับ ก็เลือกไปเลยนะครับอันนี้เป็นคำอธิบายตรงนี้เราได้อ่านการจะเป็นคำอธิบายรีวิวของเราตัวนี้ ก็สามารถอ่านก่อนใช้งานกันได้เลย ต่อไปการวางลิงก์ก็เป็นลิงก์ของคลิปวิดีโอมาเลยนะครับ ไป copy มา จากนั้นก็ลิงก์ของคลิปวิดีโอมาใส่ไปในช่องนี้ อ่าและใส่คอมเมนต์ลงไปได้เลย ตรงนี้คุณผู้ชมต้องการคอมเมนต์ว่าอะไรสามารถพิมพ์ลงไปตรงนี้กันได้นะครับ ตรงนี้ผมขอเวลาใส่คอมเมนต์สักครู่นะครับอ่าผมใส่คอมเมนต์ที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ผมใส่คำว่า amazing ลงไปนะสิบบรรทัดก็เท่ากับสิบคอมเมนต์วันนี้เลยนะครับพอใส่คอมเมนต์ที่เรียบร้อยแล้วทำการคำนวณค่าใช้จ่ายกับเราเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้สามารถกดสั่งซื้อครับกันไปได้เลยนะครับ หากดสั่งซื้อที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับเห็นมันมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้เลยครับว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว ถ้ามันคือแบบนี้มานะครับ ก็จอสักครู่เพราะเว็บไซต์ก็ใช้เวลาดำเนินการกันนิดนึงนะครับ ระหว่างที่รอสัญญาให้เราอยู่นะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับเมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับอ่ามีต่อมาจะเป็นเมนูปลอดการซื้อที่ขึ้นมาให้กับเรานะครับ ได้เห็นกันเลยนะครับว่าเราสั่งซื้อบริการไหนไป อาจจะมีออเดอร์ ไอ ดี บริการที่สั่งซื้อ จะมีลิงก์ใส่เข้ามากันด้วย สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบก็ได้นะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ส่วนนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับอ่าต่อมาจะเป็นเมนูเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลย อาจจะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet Crypto ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่แตกต่างกัน ก็สามารถใช้งานได้ตามความสะดวกกันไปได้เลย อ่าต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนสามารถเข้ามานะครับแนะนำเพื่อนมาใช้งานเว็บไซต์ได้ง่ายๆ ก็แค่ copy ลิงก์นี้ไป แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมนะครับได้ใช้งานเว็บไซต์กัน ก็จะได้ตาค่าแนะนำหรือตาค่าคอมมิชชั่นตรงนี้ถึงห้าเปอร์เซ็นต์กันแล้วตอนนี้เหมือนมีการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมกันไปด้วยเลยนะครับ ต่อมาครับหากคุณผู้ชมท่านใดใช้งานเว็บไซต์ในจำนวนเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปกันแล้ว สามารถเข้าดูซีรีส์หนังจีนตัวนี้ได้ฟรีนะครับกันทุกเรื่องเลยนะครับ อาจจะมีอัปเดตใหม่กันทุกเดือนด้วยนะครับ ก็ห้ามพลาดกันเลยนะครับสำหรับซีรีส์หนังจีนตัวนี้ ต่อมาจะเป็นติดต่อ อ่าต่อมาจะเป็นบริการนะครับ จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไปแล้ว สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ หรือจะบริการจากตรงนี้จะมีทั้ง rate ราคา rate ขั้นต่ำ rate ขั้นสูงสุดตรงนี้บอกเรากันด้วย แถมยังมีคำอธิบายตรงนี้เราคลิกเข้าไปเพื่ออ่านคำอธิบายก่อนใช้งานกันไปได้ด้วย ต่อมาจะเป็นติดต่อแอดมินนะครับ หากมีปัญหายอดไม่ขึ้นไงสามารถเข้ามาติดต่อแอดมินนะครับเพื่อแก้ไขปัญหากันได้เลย จะมี อ่าหมวดหมู่นี้ให้เราเลือกนะครับติดต่อแอดมินกันเลยแจ้งปัญหาใส่เลขออเดอร์พิมพ์ข้อความบอกแอดมินกันไปได้ ส่วนใครที่มีรูปภาพนะครับ หรือไฟล์หลักฐานก็สามารถกดตรงนี้ อ่ะ add ไฟล์ไปส่งรูปภาพให้กับแอดมินทราบด้วยครับ และกดส่งตัวไปเลยนะครับ หรือสะดวกติดต่อทางไลน์สามารถเข้าไปที่ไลน์ตรงนี้ครับสแกน คิว อาร์ Code ติดต่อทางไลน์ก็ได้เลยนะครับ เอาเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเปิดคลิปดูก่อนนะครับ ตอนนี้คอมเมนต์เราเพิ่มมากันแล้วหรือยัง ตอนนี้คอมเมนต์ก็อยู่ที่ห้านะครับ สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะครับ เพื่อดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นกันแล้วหรือยัง อ่าเพิ่มมาที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็เจอที่ห้าคอมเมนต์ครับ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น สิบห้า คอมเมนต์กันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะเปิดคอมเมนต์ขึ้นมาให้ดู อ่าเห็นไหมครับว่า Amazing ทำการเพิ่มมาเราที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็เพิ่มมาเราไวมากๆเลยนะครับ ก็เพิ่มมาจะครบกันแล้วอ่าก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดการใช้เว็บไซต์นี้ครับเป็นการใช้บริการต่างๆนะครับของเว็บไซต์นี้การวางลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่าส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ